กองทัพอากาศอิสราเอลยังคงปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหารในอิหร่านต่อไป ในขณะที่ได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนในกรุงเตหะรานอพยพออกจากกรุงเตหะราน และในเช้าวันนี้อิหร่านได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอลหลายลูก สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 17 มิถุนายน 2025 ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาค่ำคืนระหว่างวันที่ 16 และ 17 มิถุนายน 2025 กองทัพอิหร่านหรือ IRGC ได้ประกาศปฏิบัติการ จัดให้ตามสัญญาครั้งที่ 3 นั่นก็คือการใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอลครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นครั้งที่ 3 ที่อิหร่าน ได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอล ตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวทางทหารได้นำเสนอ หน่วยปฏิบัติการมิสไซล์ของอิหร่านได้ปล่อยมิสไซล์ออกจากฐานยิง คาดว่าจะเป็นในพื้นที่ทางตะวันตกของอิหร่านครับ นี่เป็นมิสไซล์ชุดแรกสำหรับการปฏิบัติการจัดให้ตามสัญญาของกองทัพอิหร่าน ครั้งที่ 3 ไม่มีการรายงานจำนวนที่แน่ชัดว่ากองทัพอิหร่านได้ปล่อยมิสไซล์ซึ่งเป็นบอลลิสติกมิสไซล์เข้าไปยังอิสราเอลกี่ลูก มิสไซล์ฝูงแรกได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิง พุ่งตรงไปยังอิสราเอล ตามการรายงานจาก IDF ได้รายงานว่า ระบบเรดาร์ของ IDF สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวมิสไซล์ของอิหร่านได้ และมันพุ่งทะยานเข้าไปยังอิสราเอลประมาณเที่ยงคืน และในเช้ามืดของวันนี้ 17 มิถุนายน 2025 แอดมินจะไม่ฉายซ้ำแล้วนะครับ นี่เป็นมิสไซล์ชุดล่าสุดที่อิหร่านใช้ในการโจมตีอิสราเอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา และมิสไซล์พุ่งทะยานเข้าไปถึงอิสราเอลแล้ว ในช่วงเวลาประมาณหลังเที่ยงคืนจนถึงเวลาประมาณ 7 นาฬิกาในเช้าวันนี้ IDF รายงานว่ายังคงมีการโจมตีจากอิหร่านเข้าไปยังอิสราเอล มีทั้งโดรนคามิกาเซ่รวมทั้งมิสไซล์ ในขณะที่อิหร่านได้ปล่อยมิสไซล์พุ่งทะยานเข้าไปยังอิสราเอล ฐานปล่อยมิสไซล์จำนวนหนึ่งของอิหร่านที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ทางตะวันตกของอิหร่าน ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เป็นการใช้เครื่องบินรบครับ เข้าทำการโจมตีทำให้ฐานปล่อยมิสไซล์ชุดปล่อยมิสไซล์ชุดหนึ่งถูกทำลาย จะสังเกตเห็นได้ว่าชุดปล่อยมิสไซล์ซึ่งเป็นบอลลิสติกมิสไซล์นั้น 1 ชุดจะมีมิสไซล์ 3 ลูก คาดว่าอิหร่านคงใช้วิธีการโจมตีเข้าไปยังอิสราเอลเป็นระลอกระลอกครับ ในคืนแรก 13 มิถุนายน 2025 อิหร่านใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอลเกือบ 200 ลูก จากนั้นการโจมตีระลอกถัดมาก็ลดจำนวนลงครับ ล่าสุด 30 ลูก คือเมื่อวานนี้ 16 มิถุนายน 2025 และในเช้าวันนี้ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าอิหร่านได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีอิสราเอลประมาณ 20 ลูก นี่เป็นจังหวะที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลพุ่งทะยานเข้าสกัดกั้น บอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านครับ ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า บอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านได้พุ่งทะยานเข้าไปยังกรุงเทลอาวีฟ มีรายงานด้วยครับว่าบอลลิสติกมิสไซล์บางลูกพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายโดยตรง แต่ว่าส่วนมากแล้วระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลสามารถสกัดกั้นไว้ได้ นี่เป็นภายในพื้นที่กรุงเทลอาวีฟครับ ตามการรายงานได้ระบุว่าอาคารบางแห่งได้รับความเสียหายจากชิ้นส่วนของมิสไซล์ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในเช้าวันนี้ 17 มิถุนายน 2025 บอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านพุ่งทะยานเข้าไปยังเทลอาวีฟและเมืองอื่นของอิสราเอล ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย 5 คน ทางด้านอิสราเอลก็ยังคงใช้โดรนสอดแนมบินเข้าไปทำการค้นหาฐานปล่อยมิสไซล์ของอิหร่านในดินแดนอิหร่านครับ รวมทั้งค้นหาเป้าหมายที่สำคัญทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ จุดปฏิบัติการฐานบัญชาการที่เกี่ยวข้องกับกองทัพอิหร่าน และในเช้าวันนี้ โดรนสอดแนมและเครื่องบินรบของอิสราเอลได้มีการค้นพบฐานปล่อยมิสไซล์ทางทิศตะวันตกของอิหร่าน จึงได้ทำการยิงสกัดกั้นครับ และในขณะเดียวกันในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในเช้าวันนี้ กองทัพอากาศอิสราเอลได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหารในอิหร่านหลายจุด หน่วยต้านอากาศยานของอิหร่านพยายามยิงสกัดกั้นการโจมตีจากอิสราเอลในพื้นที่กรุงเตหะราน และในช่วงสายๆ อิสราเอลปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหารในตาบริส มีรายงานด้วยครับว่าบริเวณสถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านในนาตันส์นั้น มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นหลายครั้งที่นั่น ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ในเช้าวันนี้โดรนคามิกาเซ่ของอิสราเอลพุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหารในอิหร่าน ในเตหะราน ในคาสวิน ในอาวาส ในชีรัส ในปาซิน ในมัชฮัส นาตันส์ ในคอรามาบัต และในอารัก จากการที่อิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหารในอิหร่านในเตหะรานเมื่อวานนี้ 16 มิถุนายน 2025 อิสราเอลได้ส่งโดรนสอดแนมเฮอร์เมสเข้าไปในเตหะราน และมีการโจมตีเข้าใส่พื้นที่สำคัญทางทหารทางตอนเหนือของเตหะราน เป้าหมายสำคัญทางทหารของอิหร่านที่ตั้งอยู่บริเวณภูเขาทางตอนเหนือของกรุงเตหะรานถูกโจมตี จากการที่อิสราเอลโจมตีทางอากาศเข้าใส่อาคารสำนักงานใหญ่สถานีโทรทัศน์ ที่เป็นสำนักงานเครือข่ายสถานีโทรทัศน์ของกองทัพอิหร่าน ตามการรายงานล่าสุดได้ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 16 ราย และในเช้าวันนี้แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากเหตุการณ์ดังกล่าว อิสราเอลยังคงเดินหน้าในการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญทางทหารของอิหร่านต่อไป และอิหร่านก็ประกาศชัดเจนว่าจะเดินหน้าในการโจมตีอิสราเอลต่อไปด้วยเช่นกัน และจะเป็นการโจมตีที่หนักขึ้น นี่เป็นจังหวะที่ผู้ประกาศข่าวของสถานีโทรทัศน์
شنیدید صدای متجاوز به خاک وطن،
IRIB ของอิหร่าน
صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است.
กำลังรายงาน สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น
آنچه که ملاحظه کردید،
และในจังหวะนั้นเองครับ
صدایی که شنیدید،
มิสไซล์ของอิสราเอลก็พุ่งทะยานเข้าใส่อาคารแห่งนี้
فضای غبارآلود
จึงทำให้ผู้ประกาศข่าวต้องรีบเดินออกจากห้องส่ง
استودیو.
ท่านผู้ชมได้คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าให้แอดมินไปติดตามข่าวสารจากช่องทางอื่นบ้าง ไม่ใช่เฉพาะติดตามข่าวสารของอิสราเอลและของตะวันตก แอดมินก็ดูเหมือนกันครับ ดังนั้นแอดมินจึงนำมารายงานนำเสนอ แหล่งข่าวทางทหารในท้องถิ่นของอิหร่านก็รายงานนำเสนอ การที่อิสราเอลโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายทางทหารในอิหร่าน ส่วนแหล่งข่าวในท้องถิ่นของอิสราเอลก็นำเสนอ และแหล่งข่าวทางทหารก็รายงานนำเสนอด้วยครับ จากการที่อิหร่านใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอล อันนี้แอดมินก็รายงานนำเสนอครับ ถามว่าอิสราเอลพังราบจากการที่อิหร่านใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีอิสราเอลหรือไม่ อันนี้ตอบได้เลยครับว่าไม่ เพราะว่าอิสราเอลยังคงมีขีดความสามารถในการโต้ตอบอิหร่านอยู่ และถามว่าอิหร่านพังราบจากการที่อิสราเอลโจมตีอิหร่านทางอากาศทำให้อิหร่านพังราบหรือไม่ อันนี้ก็ยังไม่พังราบครับ เพราะว่าอิหร่านยังคงมีขีดความสามารถใช้บอลลิสติกมิสไซล์โจมตีเข้าไปยังอิสราเอล การที่ทั้งสองฝ่ายยังสามารถโต้ตอบกันได้ นั่นหมายความว่ายังไม่พังราบครับ แต่ก็จะต้องดูกันยาวๆว่า แต่ละฝ่ายจะหมดอาวุธหรือว่าอาวุธหมดคลังเมื่อไหร่ หรือมีการสนับสนุนจากพันธมิตรมากน้อยเพียงใด เมื่อวานนี้ 16 มิถุนายน 2025 อิสราเอลได้ส่งโดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีเครื่องบินรบของอิหร่าน F-14 จำนวน 2 ลำที่จอดประจำการอยู่ในสนามบินนานาชาติเมราบัต สนามบินแห่งนี้อยู่ในกรุงเตหะราน โดรนคามิกาเซ่ของอิสราเอลพุ่งทะยานเข้าไปทำการโจมตี IDF ได้รายงานนำเสนอเรื่องนี้ด้วยครับว่าได้ใช้โดรนเข้าทำการโจมตีเครื่องบินรบของอิหร่าน 2 ลำรุ่น F-14 ส่วนสื่อในอิหร่านได้ออกมารายงานว่า เครื่องบิน F-14 ทั้งสองลำนั้นเป็นเครื่องบินเทียมหรือว่าเป็น mock-up เป็นเป้าลวงซึ่งไม่ใช่ของจริงว่าอย่างนั้นนะครับ แอดมินคิดว่าถ้ามันเป็นเป้าลวงจริง มันก็คงจะเป็นเป้าลวงที่ดูสมจริงสมจังมากครับ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเป้าลวงหรือว่าเป้าจริง โดรนคามิกาเซ่ของอิสราเอลก็พุ่งทะยานเข้าใส่เครื่องบิน F-14 ทั้งสองลำ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในเช้าวันนี้มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีที่อยู่อาศัยของพลเรือน ในกรุงเคียฟประเทศยูเครน ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 15 ราย และได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ 75 คน โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนมากกว่า 440 ลำ และใช้มิสไซล์ 32 ลูก เข้าทำการโจมตีหลายเมืองในยูเครน ทั้งเคียฟ โอเดซา ซาโปริเซีย เชนิฮิฟ ไซโทเมอร์ คิโรโวแกรด มิโคลาเยฟ เซเลนสกี้ได้ประกาศว่าเป็นการกระทำการก่อการร้ายโดยรัสเซีย และได้เรียกร้องให้ทั้งโลกสหรัฐอเมริกา ยุโรป ได้ตอบสนองต่อการกระทำการก่อการร้ายโดยรัสเซีย และได้บอกว่าปูตินมีความต้องการที่จะให้สงครามยืดออกไป และมันเป็นสิ่งที่แย่มาก เมื่อผู้ที่มีอำนาจในโลกนี้กลับไม่มองหรือเรียกว่าตาบอด ต่อเหตุการณ์เหล่านี้ ยูเครนกำลังประสานกับพันธมิตรเพื่อที่จะตอบสนองต่อกรณีดังกล่าวอย่างเหมาะสม มันควรจะเป็นผู้ก่อการร้ายที่จะต้องรู้สึกเจ็บปวด ไม่ใช่ประชาชนที่สงบสุข นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ รัสเซียโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องโดยการใช้มิสไซล์และโดรนคามิกาเซ่ในเช้าวันนี้ส่งผลให้ประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิต 15 ราย และได้รับบาดเจ็บ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ